ก่อนจะไปพักชมโฆษณาคุณผู้ชมค่ะเราไปดูข่าวทั่วไทยกันดีกว่านะคะกับช่วงเด็ดข่าวกับยายเมี้ยนค่ะ
ครับ
ท่านผู้ชมเจ้าขาเด็ดข่าววันนี้เรามาอยู่ที่โรงแรมเอเชียแอร์พอร์ตจังหวัดปทุมธานีพรรคประชาธิปไตยใหม่โดยท่านสสสุรทินพิจารณ์หัวหน้าพรรคพร้อมด้วยมวลสมาชิกได้จัดการประชุมสามัญประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ตามระเบียบวาระเพื่อรับฟังความคิดเห็นของประชาชนแล้วนำไปเสนอแนวนโยบายให้ภาครัฐได้ช่วยกันดูแลแก้ไขให้ประชาชนได้รับสวัสดิการของรัฐบาลจริงจังจริงใจรับใช้ประชาชนเจ้าค่ะท่านผู้ชม
เราประชุมตามกฎหมายพรรคการเมืองกำหนดให้ว่าปีหนึ่งต้องประชุมหนึ่งครั้งสมาชิกพรรคประชาธิปไตยใหม่เยอะ
พรรคประชาธิปไตยใหม่มีนโยบายให้พี่น้องประชาชนมีการอยู่ดีกินดี
หกสิบ ปีจากหกร้อยเนี่ยเงินสูงผู้สูงอายุเนี่ยปรับให้ขึ้นเป็น สามพัน บาทแต่รัฐบาลที่แล้วเขาก็เห็นรัฐบาลนี้ก็เดินต่อ
ก็จะช่วยกันครับให้พี่น้องประชาชนดีขึ้นครับผม
ปัญหาเรื่องที่ดินทำกินอำเภอสีคิ้วเป็นป่าไม้ที่เสื่อมโทรมและชาวบ้านก็เข้าไปอยู่ตั้งแต่บรรพบุรุษแล้วไม่มีเอกสารสิทธิ์เลย
คือทุกอย่างที่ที่เราได้รับเรื่องร้องเรียนมาอาทิเช่นอ่ะหน้าเซียรังสิตคือเราต้องลงพื้นที่ดูสภาพจริงก่อนว่ามันเกิดจากอะไรถ้าคุณผิดอ่ะผิดจากอะไรเราผิดเราก็ต้องบอกเขาว่าเฮ้ยเราผิดนะแต่ผิดยังไงที่เราจะทำให้ชาวบ้านเนี่ยเขารับให้ได้ว่าเราเป็นฝ่ายผิดนะกฎหมายก็คือกฎหมาย
จริงจังจริงใจรับใช้พี่น้องประชาชน